แบ่งเงินให้แก่ฟ้าฝนและเมฆ ในอัตราส่วน 3 ต่อ 4 ต่อ 5 ตามลำดับ ถ้าเงินรวมทั้งหมดเท่ากับ 36,000 บาท แล้วฟ้าจะได้รับส่วนแบ่งเป็นเงินกี่บาท ตัวเลือกที่ 1 9,000 บาท ตัวเลือกที่ 2 10,000 บาท ตัวเลือกที่ 3 12,000 บาท ตัวเลือกที่ 4 15,000 บาท เตรียมสอบราชการภาคก มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ แบ่งเงินให้แก่ฟ้าฝนและเมฆ ในอัตราส่วน 3 ต่อ 4 ต่อ 5 กำหนดให้ฟ้าได้ส่วนแบ่งเป็นเงิน 3x บาท ฝนได้ส่วนแบ่งเป็นเงิน 4x บาท และเมฆได้ส่วนแบ่งเป็นเงิน 5x บาท ถ้าเงินรวมทั้งหมดเท่ากับ 36,000 บาท เขียนเป็นสมการได้คือ 3x บวก 4x บวก 5x เท่ากับ 36,000 แก้สมการเพื่อหาคำตอบ จะได้ 12x เท่ากับ 36,000 ค่า x จะเท่ากับ 36,000 หาร 12 x จะเท่ากับ 3,000 ดังนั้น ฟ้าจะได้ส่วนแบ่งเป็นเงิน 3 คูณ 3,000 เท่ากับ 9,000 บาท คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 1 9,000 บาท